มาดูครับรถสอนน้ำมันนะครับของปั๊มพีทีครับกลัางนานกำลังเติมอยู่อันนี้เป็นถ้วยตวงจากจอะไรน,นะครับการิการจากกอ,อ,องกลางนะครับ,รบจ,าจากของ กรมการค้ทย์ภายในนะครับทางจงวัดมาฐานนะครับมีซีนปิดแก้ไขไม่ได้นะครับอันนี้พีทีตรวจตรวจยังไงตรวจเดือนเดือนละงงตรวจทุกเดือนเดือนละหนึ่งครั้งนะครับทุกตู้ในตรวจเองก่อนครับแล้วก็จะมีเจ้าที่มาตรวจทุกปีใช่ไหมอ่าปีละครั้งนะครับทุกทุกเดือนจะมีการทําการตรวจวัดปริมาณหัวใจนึกจะมีสามคร่้งนะ อ๋อหัวใจมึงมีบีบสามครั้งนี่ดูครับอันนี้ไหนถึงยังอ่าอันนี้ครับมาดูดเรียกก้ายังไงาาโอเคอเค,นะครับขาลิฟเอาลครับ,ารบมาดูเดี๋ยวรอให้นิ่งก่อน อแป๊บหนึ่งนะครับเอหอ้าลิตรดูห้าลิตรอันนห้านะลิตรค่ะอันนี้จะเกินมาห้าลิตรอันนี้เกินมาประมาณสองขีดใช่ค่ะอันนี้ห้าลิตรอันนี้ก็คือเกินมาห <Okay S 2> ้าโอเคครับถ้าเท่านี้เกินมาห้าถ้าเท่านี้เกินมาสิบโอเคมาฐานค,ครับเกินใน,นครั้งที่สองนะครับครั้งที่สองอันนี้ตบแบบลิตร ปึ๊บโอ้โหอันนี้ทดสอบอันที้สองรับเกินไปนุ่นบวกได้เนี่ยบวกยี่สิบมิลลิลิตรค่ะนุ่นแหละอันนี้ล็อกแบบบวกไปเกือบอะไรวะอะไรศูนย์ศูนย์จุดสองห้ามิลลิลิตรนะครับบวกนะครับตัวน,นี้นะครับโอ้โหครับ หัวนี้แัวนี้จะมาเติมประจำทีนี้ผม <c oughs> มีจําเลยหัวนี้เนี้ยพบปีสมุดหมายเลขสองสองสี่นี่ครับทําการวัดทุกเดือนนะครับทุกตู้ทุกหัวจ่ายซ้ายขวาโอ้โหมาหรัฐานครับ